ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ นะครับปันโก้นะครับวันนี้ก็มา จ่ายแปลงหญ้าเขานะครับผม อ่า แปลงนี้นะครับ สองพัน คะแนนนะครับผมนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ข้าวนะครับที่ช่วยสนับสนุนอาหารวันนั้นนะครับผม นะครับครั้งเดียวเลยนะครับผมมาเปิดแล้วก็ปิดให้นะครับสำหรับแปลงนี้ก็เลยแบ่ง คะแนนก้อนนี้นะครับมาซื้อหญ้านะครับผมนะครับ อ่าก็สวยอยู่นะครับผมนะครับยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็แม่ๆอีกหลายท่านนะครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งแปลงนะครับผมนะยังเหลืออีกหนึ่งแปลงเด้อคุณแม่จ๋านะครับอันนี้ก็แปลงนี้ก็คะแนนจากคุณแม่ข้าวนะครับได้ช่วยเติม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับผมนะครับอันนี้ก็ มาดูป่าหญ้าของเรานะครับ นี่นะครับ อย่างสวยเลยครับผม อ่อนๆมาเลยครับวันนี้ถึงจะ แพงหน่อยนะครับก็ ไม่เป็นไรสู้ๆนะครับเพื่อ เพื่อวิตามินนะครับให้ลูกสาวนะครับผมกับคุณยายเนาะ นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ คุณแม่ข้าวนะครับผมนะครับที่วันนั้นได้มาปิด มาเปิดแล้วก็มาปิดให้นะครับในคราเดียวกันนะครับก็เลยให้ได้ หญ้าแปลงนี้มานะครับผมถึงท่านจะไม่ได้ช่วย โดยตรงนะครับแต่ว่าท่านก็ช่วยสนับสนุนอาหารเราก็แบ่งมานะครับนะ ที่ว่ามันเป็นคะแนน พอสมควรเราก็จะแบ่งออกมาซื้อนะครับผมนะครับแปลงนี้ก็ สองพัน คะแนนนะครับ นี่นะครับได้อย่างสวยเลยนะครับแต่ก็จะดูแล้วจะอ่อนๆนิดนึงนะครับ นะครับนะคงจะกินดีนะครับคุณแม่จ๋าเดี๋ยวลองดูว่าจะกิน อ่าดีไหม นะครับ นี่ไปคุณยาย ให้คุณยายกินก่อนเลยโอ้โหดูครับ นี่นะครับคำโตๆน้องเรืองน้องเรืองน้องเรืองมา เอาลงมา เอา ลงเอา น้องเรืองนี่ถือกินไม่เป็นนะครับผม นะครับ นี่โอ้โหดูคุณยายครับ อ่าคุณยายกินคำเดียวเลยนะครับผมหมดเลย ครับ น้องเรืองก็จะกินอ่าอย่างนี้ครับน้องเรืองก็จะ อ่าค่อยๆกินก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ข้าวนะครับที่ได้ อ่าช่วยสนับสนุนอาหารนะครับนะเช็ดนั้นนะครับนะท่านบอกว่าคิดถึง เจ้าพายุนะครับท่านก็เลย มอบรางวัลนะครับให้ อ่า ทั้งช้างทั้ง น้องอิงอิงด้วยนะครับผมก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ นี่นะครับก็ขอบคุณนะครับก็อีกแปลงหนึ่งก็ของอ่าคุณแม่หลายๆท่านนะครับร่วมกันเนาะส่วนแปลงนี้ควานแบ่งออกมาจากอ่าคะแนนที่แม่ข้าว อ่ามาเหมาให้ครับวันนั้นนะครับ อ่าตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับสองแปลงนะครับผมครบเรียบร้อย นะครับถึงจะเหลือบ้างก็ไม่เหลือก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้น้องช้าง กับคุณยายช้างของเราได้กินนะครับผมแล้วก็ไปดูได้อะไรมาบ้างครับวันนี้นอกจากอ่า หญ้าสวยๆแล้วนะครับ นอกจากหญ้าสวยๆแล้วก็ได้อ้อยมาด้วยครับนะไปในคาเดียวก็ไปหานะครับเสาะแสวงหานะครับ อ่าเราไม่มีคะแนนเยอะเราก็ไป ตามหาตามหมู่บ้านนะครับตรงไหนที่เขา ปลูกไว้บ้างอะไรบ้างนะครับก็ขอซื้อเขานะครับเนาะอันนี้ก็ได้มานะครับ อันนี้ก็ซื้อมานะครับนะ สี่ร้อยคะแนนนะครับนี่สี่ร้อยคะแนนนะครับผมนะครับแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่นะครับผมนะครับ อาจจะเหลือคะแนนบ้างไม่เหลือบ้างนะครับแต่ก็ไม่อ่าไม่เป็นไรนะครับสู้ๆนะครับ อ่า ถ้าได้กินตัวนี้ก็คะแนนก็จะเหลือ ไปอีกหลายวันนะครับผมนะครับได้นะครับผม โอ้โหคุณยายไม่ปล่อยเลยนะครับไม่ปล่อยลงดินเลยครับผม นะครับดูคุณยายนะครับจะกิน คำใหญ่แค่ไหนนะครับผม นะครับ นี่นะครับโอ้โหดูครับผม อ่างอร่อยเลยนะครับผม อ่าลุงเดืองก็ไม่ใช่ย่อยครับนะ กินแข่งกันนะครับผมนี่ช้างถ้าอยู่ด้วยกันเขาจะกินแข่งกันนะครับ งานรีบจะได้ไปแย่งนะครับผม <coughs> นี่นะครับเมื่อคืนก็ขอบคุณคุณพี่พัฒนะครับไปปิดให้นะครับผมเมื่อคืนนะครับก็กล่าวขอบคุณอย่างสูงนะครับ นี่ ครับผมวันนี้พันโก้ก็ขอนะครับยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เข้ามา เมตตาครอบครัวเราด้วยนะครับผมนะครับนะของน้องรุ่งเรืองกับคุณยายบุญมีนะครับผมนะครับให้มีอย่างน้อยก็ให้มีหญ้ากินนะครับ นี่นะครับ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับที่ได้ อ่าให้น้องช้างกับคุณยายช้างได้กินหญ้านะครับผม นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเข้าไปกดติดตามให้เจ้าพายุด้วยเด้อคุณแม่จ๋า นะครับอ่า วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม